น้องเฉยอี้จ้า
อ้วน
อำเภอเหลียงไฉมีเจ้าอยู่ด้วยมีแต่ความสงบสุขน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ
สร้างความสงบสุขมันเป็นหน้าที่ของข้าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจจะเก็บไว้
โอ้ยาย
ถ้างั้นก็ให้ข้าแล้วกันนะ
ฮะ
ของขวัญมามอบให้เจ้า
โอ้โห มากันล้นหลาม
น้องฉืออี
เฮ้ยนี่
้ น้องฉืออี้น้องฉืออี้นี่ของขวัญของข้าได
คือ นี่ไม่ต้อง
้
เกรงใจเขาไม่รับเขาไม่รับหรอกเฮ้ยอะไรเนี่ย
เขาแย่งของข้าเขาแย่งของข้าจะปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่ามาแย่งของข้า
ใช่ข้าย่านของนางน้องฉืออี้
น้องเฉินจี้จัดการมันรับทราบ
จัดการมัน
เฉินจี้จะหยุดอย่างนี้นะ หยุดนะ บอกว่าหยุดนะอย่าหนี ข้าบอกว่าอย่าหนีเฮ้ย
ไม่เอาก็ได้ มีลูกค้ามา
เอาไม่ลูกค้ามาแล้วไหนลูกค้าอยู่ไหน
เฉินจี้ เจ้าหนีไม่รอดแน่ นี่ ฮะเฮ้ย ข้าไว
ปั๊บโอ้โหไหว
เฮ้ยเจ้าฮู้ฮู้
ปั๊บ
ฮึบฮึบได้หมดถ้าสดชื่น
จุ๊บโอ้โห
เป็นไง
นี่ปั๊บ
จ้าฮึบ
โอ้
ฮึบส่งมาข้ารับไว้เองเฮ้ยชุบ
โห โอ้โหรับได้หมดเลยอ่ะ
นี่ฮ่าโชว์ซะเลย
โอ้ แหมนี่รับได้ไหมเฮ้อ
อ้อ หยัดคอ
โอ้โห
เฮ้ยชุบนี่มือเหนียวยิ่งกว่ามือกาว
แหมพริ้วเลยแหมคุณโจ๋
อะไรอะไรฮะเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยนี่
ปั๊บ โอ้ย โอ้โห โอ้ย
ข้าบอกแล้วว่าเจ้าหนีไม่รอดเฉินจี
โอ้ โห
อ๋อเจ้ามาก็ดีแล้วไม่ต้องห่วงเขาไม่ได้ทำจานแตกนี่
โอ้ย
อ๋อ
記住，一生盡力為民，為了實現真理想，遇上艱辛都堅忍。